สวัสดีทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ วันนี้เราจะมาสรุปไลฟ์ patch เวอร์ชัน1.6 กันนะครับ อย่างแรกเลยคือตู้กาชานะ ตู้แรกจะเป็นโซเยอร์ซีโร่นะครับ หรือว่าโซเยอร์หมายเลข0แอนบี้5ดาวนั่นเองครับ มีการ spoil ในเรื่องใน teaser นิดหน่อยว่าแอนบี้คือโซเยอร์หมายเลข0นะครับของบริษัทซิลเวอร์นะ เป็นสิ่งชั่วร้ายที่ถูกสร้างขึ้นมา แต่ว่ารอดชีวิตมาได้แบบไม่ทราบสาเหตุนะครับ มาพร้อมกับตู้เบอร์นิสนะ ไม่ใช่ซีซ่านะครับ เราก็ว่าแล้วเชียวนะครับภูคร่ามาเนี่ยมันก็ต้องมาคู่กับเบอร์นิสครับ ดีที่เรา save เพชรไว้รอนะ พี่ไม่เผลอแบบไปกดเอฟเวอรินมานะครับ พี่ก็มีเพชรพอจะเปิดเบอร์นิสอยู่นะ แล้วก็มาพร้อมกับภูคร่านะครับในครึ่งแรกเลยนะครับ ส่วนทริกเกอร์นะครับ จะอยู่ครึ่งหลังนะครับ sniper สุดเท่ตัว off-field 5ดาวตัวแรกนะครับ มาพร้อมกับลีลันจูหยวนนะครับ ตัว burst damage ธาตุอีเทอร์ที่ค่อนข้างได้เปรียบพวกบอสอีเทเรียลพอสมควรนะครับ โดยที่ภูคร่าเนี่ยจะมีแจกในกิจกรรม 1 ตัวนะครับ มีเขาเรียกว่า disk drive ใหม่ 2 เซตนะครับ เซตแรกเอาไว้ใส่ให้ตัวแดตตีอย่างฮารุมาสะกับแอนบี้5ดาวนะครับ แล้วก็ตัว after shock นะเขาใช้คำว่า after shock นะครับ หรือว่าตัว support off field เนี่ย อย่างเช่นทิกเกอร์กับภูคร่านะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับจะเป็น Anomaly ธาตุอีเทอร์ในอีกเซตหนึ่งนะครับ เป็นการ เน้นนะครับ เน้นให้ทีมนะครับ สลับการกด skill ไปเรื่อยๆนะครับ เหมือนกับว่าเน้นการทำ disorder นะ คล้ายๆกับเน้นการทำ disorder กด skill บ่อยๆนะครับ ทุกๆ 8 วิอะไรแบบนี้เนาะ ก็จะเป็น Anomaly แล้วกันทุกคนนะ ง่ายๆ มันไปใส่กับแล้วเล่นแบบไหนก็ได้แหละ ดูแล้วเซตนี้ใช้ง่ายอยู่นะครับ แต่ว่ากลัวว่ามาจริงก็จะได้ใส่ Freedom Blue เหมือนเดิมเนาะ อ่ะเนื้อเรื่องนะครับก็จะเป็นเนื้อเรื่อง Mockingbird นะครับหรือว่าเนื้อเรื่องต่อจาก quest ของไลคอนกับแฟนของเขาฮิวโก้วลาดนะครับซึ่งดูจากเอฟเฟกต์ของแสงของเคียวของฮิวโก้เนี่ยมันเป็นสีฟ้าฟ้านะที่ว่า มันดูออกฟ้าฟ้าคาดว่าอาจจะเป็นธาตุน้ำแข็งนะครับเอาไว้เล่นกับไลคอนหรือเปล่านะครับอันนี้คาดการณ์นะเดาเอานะครับเดาเองนะตอนแรกนึกว่าจะเป็นอีเทอร์นะครับแต่ว่าดูเคียวแล้วมันสีออกฟ้าฟ้านะ ในเนื้อเรื่องนะครับก็จะมีอีกคนนึงก็คือน้องม่วงนะครับหรือว่าน้องวิเวียนนะครับสงสัยจะเป็นแวมไพร์โดนแดดไม่ได้นะครับเพราะว่ากางร่มตลอดนะซึ่งเราคาดการณ์ว่าตัวนี้จะเป็น Anomaly Ether ใช่ไหมเพราะว่ามันมี Disk Drive ใหม่มามันต้องมี Ether ตัวหนึ่งนะครับที่เป็น Anomaly นะ แล้วสุดท้ายท้ายไลฟ์เนี่ยเขาก็เฉลยว่า ตัวอีเทอร์นะครับจะมีตัวอีเทอร์มาใหม่เป็นตัว 5 ดาว 1 ตัวแน่นอนนะครับถ้าทุกคนสังเกตดีๆครับมันจะมีแอนบี้ธาตุอีเทอร์ 5 ดาวอยู่ด้านซ้ายตรงเนี้ย คาดว่าจริงๆแล้วน่าจะเป็นตัวของวิเวียนนี่แหละครับ เพราะว่าน่าจะเป็นตัวละครที่เล่นได้ตัวถัดไปเนาะแล้วก็เป็นตัวเด็กผู้หญิงเหมือนกับแอนบี้ด้วยนะครับเขาก็เอาไอคอนเอารูปแอนบี้มาแปะทับไว้ก่อนนะเนาะแต่เราก็สังเกตเห็นแล้วล่ะว่ามีอีเทอร์ 5 ดาวแน่นอนนะครับ1ตัวในเวอร์ชั่นถัดไปและคาดว่าจะเป็นวิเวียนนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ